ค่ะหลังจากที่เราได้รีวิวการเรียนในเฟส 1 แล้วก็เฟส 2 กันไปใน EP ที่แล้วเนี่ย คราวนี้ EP นี้ก็จะมาพบกับการเรียนในเฟส 3 นะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
โอเค ต่อมาก็คือเฟส 3นะ เฟส 3ก็คือเราจะมีเรียนทางออนไลน์ แล้วก็จะมีเข้ามาทำแลบที่คณะด้วย แล้วก็เข้ามาดูเครื่องในวิชา Special 2 ด้วย เริ่มกันที่วิชาแรกก่อนนะคะ ก็คือวิชาเทคนิครังสีวินิจฉัยทั่วไป ก็คือวิชาโปรเจค
เกี่ยวกับการจัดท่า
ช่วงแรก Active Learning ยังไม่ได้เข้าภาคแล้วก็คือต้องหาข้อมูลเองทุกอย่าง
ก็คือ
มา present ให้
จารย์แบ่งเป็น 6 กลุ่มไหมกลุ่มหนึ่งสกาวกลุ่มหนึ่ง
Upper
ใช่แล้วก็ไปหามาว่า ถ้าเราจะถ่ายท่านี้เราต้องใช้โปรโตคอลก็คือพวก kVp mass อะไรยังไงท่านี้จัดยังไงอะไรเงี้ยก็คือต้องไปหากันมาเอง
อาจารย์ให้เทคมานะ แต่ว่าแบบก็เยอะเยอะอยู่แต่ว่าบางกลุ่มก็ได้อยู่นะ
เยอะ
แต่ว่า
สปายไม่มีนะมีแต่มุกน่ะ
แต่กลุ่มเราแบบต้องหา
กลุ่มสปายต้อง
ในเว็บต่างประเทศหมดเลย
แปลเทคแล้วแปล
ใช่แล้วแต่ละเว็บก็แบบค่าโปรโตคอลก็ไม่เหมือนกันเราก็เลยแบบตอนนำเสนอก็เลยแบบถูกแก้
ค่าโปรโตคอลมันไม่เหมือนกันสักเทคนิคเพราะว่าขนาดเวลาเราใช้จริงอะแล้วก็ใช้ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เพราะปรับไปตามขนาดของร่างกายผู้ป่วยบางคนใส่เฝือกก็แบบ
ก็ปรับก็ต้องปรับเพิ่มขึ้น
ก็คือพอเราไปทำ active learning แล้ว แล้วก็อาจารย์ก็จะเรียกไปห้องประชุมเนาะแล้วก็ present ทีละกลุ่มก็คือให้เพื่อนๆฟัง
จากการ present ก็
ทำแหละ
เนี่ยได้เข้าภาคเราได้เข้าคณะมาครั้งแรกก็คือได้มา present ก่อน
ใช่
มา present เป็นครั้งแรกที่เหมือนมาเจอเพื่อนๆ
ใช่
นี่ค่ะไม่ได้เจอนานมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน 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 สวัสดีค่ะทุกคน
ใช่แล้ว ไม่ใครอย่างนี้อ่ะ ไม่เจอกันมาได้กี่ปี ไม่เจอกันเป็นสักวันเลย
ของยกเขา ต้นของยกเขา
ค่า KVP อยู่ที่ 42-45 ครอบคลุมตั้งแต่ส่วน Distal Phalanx ไปจนถึง Metacarpophalangeal Joint เลยค่ะ
ว่าคนไข้เนี่ยมีผมที่ยาวเกินต้นคอเนี่ยต้องรวบ
ปวดเอวปวดหลัง แล้วก็รู้สึกว่าฉี่ไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ไป
ถ้าถามว่า1วันกับทั้งร่างกายจำได้ไหมได้แค่ครึ่งเช้าครึ่งบ่ายยังไงอ่านเอง
หลังจากที่เรา present แล้วก็เข้ามาเรียนแลบ
อาจารย์จะสอนจัดท่าแต่ละท่าเลยทุกท่าเลยอาจารย์แบบทำให้ดูหมดเลยถามว่าจำได้ไหม ก็ยัง
เพราะมันยังไม่ได้ใช้จริงแบบเรายังใช้สมองในการจำ
เราเหมือนเราฟังอาจารย์ตอนเช้าใช่ปะแล้วแบบตอนกลางคืนเราก็จองห้องกันมาแล้วก็ฝึกซ้อมกันเองแต่ละกลุ่มว่าแบบแต่ละท่าทำยังไงฝึกนอกรอบกัน
เพราะมันมีงานไง
ต้องทำพอต้องทำพอ
มันประมาณ ประมาณ200ท่าก็คือต้องลง port ทั้งหมดก็คือจัดเพื่อนแล้วก็ถ่ายเพื่อนแล้วก็เอาไปลง
ใช่จัดท่าจัดคิ้วอะไรแบบนี้เอ็กซเรย์
แล้วก็ต้องไปนั่งหารูปเอ็กซเรย์ของคนไข้จริงที่ตรงกับท่าที่เราจัดนะแล้วแบบโอ้หายากมาก
มันจะมีแค่หัวข้อใหญ่เราถ่ายนี้ใช่ไหมมันก็จะมีแค่นี้มาให้แต่โฟลเดอร์มันจะไม่บอกว่ามันเป็นท่าไหนเราต้องเข้าไปดูเองแต่ละภาพแต่ละภาพว่ามันคือท่าที่เราต้องการ
กันการแต่ยาว
เหนื่อยมาก
จริง
เหนื่อยจริง ง่วงด้วย
อันไหนหายากที่สุดคะ
น่าจะเป็นพวก
oblique
ทุกอย่างที่เป็น oblique เลย
เราฝึกงานจริงเราจะรู้เลยไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายเลยด้วยซ้ำนะ
แต่อาจารย์บอกว่า routine
อาจารย์บอกว่า oblique เป็น routine แต่ว่าจริงๆก็คือไม่เจอเลย
ไม่ใช่จูเด็ก
จูเด็กก็เจอน้อยนะเจอแค่แบบเราเจอ2-3เคสเองมั้ง
ER เจอเยอะนะ ER เจอหนึ่ง
ส่วนมากจะเป็น lat cross หรือเปล่า
ใช่ส่วนใหญ่ถ่าย lat cross
ยังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องก็เรียน สอบแล้วก็สอบทฤษฎีก่อนซึ่งก็เหมือนกับที่เรียนมาคือถ้าตั้งใจฟัง อ่านทวนก็จะจำได้อันที่ยากน่าจะเป็นพวก KVP Math เนอะเพราะว่ามันเยอะอะ
มันแบบเราก็ไม่ได้ใช้จริงมาก่อนนะเราก็ไม่รู้แล้วก็แบบก็อาจจะจำยากหน่อย
เหมือนถ้าเป็นพวก Center Rate FOV เรายังพอกะได้ใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นแบบ KVP Math เราก็จะเริ่มแบบ แล้วเยอะมากคืออาจารย์ถามทุกส่วนเลยมั้ง KVP Math อะ
ยังดีที่แบบแบ่ง midterm final
นอกจากร่างกายเราได้เอ็กซเรย์ฟัน
มีเรียน position ฟันด้วย
ยาก
เยอะแบบ
แต่ว่าถามว่าเข้าใจไหมต้องไปดูตอน phase 4นะเดี๋ยวพูดอีกที
เก่งจัง
ติดตามต่อไป To be continue
เพราะว่า phase นี้มีฝึกงานฟันด้วย แล้วเราก็จะไปดูกันว่าไอ้ที่เรียนไม่รู้เรื่องกันเนี่ยแล้วเราไปทำยังไง
เราจะรู้เรื่องไหม
จะทำได้ไหมสอบปฏิบัติก็คือตอนสอบปฏิบัติ position อาจารย์ให้เข้าไปทีละคนแล้วก็จับฉลากจับท่าคือมันจะมีท่าไอ้200กว่าท่านั้นอยู่ในคุกกี้จับหนึ่งท่าแล้วก็ให้ทำเลย ก็คือให้เพื่อนมาเป็น
คนไข้จำลอง
เริ่มตั้งแต่ทวนชื่อเลย
แต่คนไข้
เข้าห้องมา
สวัสดีค่ะคนไข้ชื่ออะไรคะแล้วเราก็จัดท่าชุด แต่ไม่ชุดจริงนะ แค่พูดว่าชุด ใช่
อาจารย์จะเปิดภาพเอ็กซเรย์ออกมา
แล้วอาจารย์ก็จะถามว่าภาพนี้ position นี้ได้ anatomy แบบไหน two position เป็นยังไงดูได้ยังไงว่าภาพนี้ดีไหม
ตอนสอบก็คืออ่านเนื้อหาแบบมาเรียบร้อยแล้วนะแบบพร้อมแล้วแต่พอตอนสอบคือเข้าไปคือเลิ่กลั่กมาก
ใช่
ใช่แบบ
เออทุกอย่างจะท่ามาเยอะๆ
ใช่
ฝึกเยอะๆแค่นั้นแหละ
ขนาดหมุนทิวอะยังต้องฝึกแบบฝึกนานอยู่นะกว่าจะแบบ
อุ้ยต้องแข็งแรงนะ
ใช่เพราะทิวมันก็หน่วงหน่วง
manual ก็คือแบบ
เฮ้ยทุกวันนี้ยังสับสนอยู่เลยอันไหนเอาขึ้นอันไหนเลื่อนซ้ายขวาต้องดูรางดูสีที่ราง
มีสีรางไกด์
เราได้เรียนเครื่องเอ็กซเรย์แบบ
คือเรื่องเก่า
ไม่แต่ว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าเราอะได้มาเจอเครื่องอะช้า ถ้าเป็นตอนที่ไม่มีโควิดอะเขาจะให้แบบมาเรียนกับเครื่องเรื่อยๆไงเขาก็เลยอาจจะชินกับการแบบปรับทิว แต่เราอะคือมาเรียนการปรับทิวอะใน position เลยมันก็เลยกลายเป็นแบบอุ้ยได้ยังอะไรเงี้ยเออมันก็จะยากขึ้นไปอีก
แต่ห้องเอ็กซเรย์ที่เราไปฝึกงานปัจจุบันมันไม่ใช่เครื่องที่เราเรียนนะเป็นเครื่องแบบปรับรีโมทแล้วก็มันก็แบบทิวกับ
แล้วแต่ที่
เฮ้ย
แล้วแต่ที่
เอาไว้พูด phase 4
เอ้ยเดี๋ยวต้องไปฟังตอน phase 4นะ
phase 4เราจะไปฝึกงานกัน
โอเคจบแล้ววิชานี้ต่อไปก็เป็นวิชา Special 1เทคนิครังสีวินิจฉัยพิเศษ1นั่นเอง
อารมณ์เหมือนภาพ
อันนั้นก็คือของ anapath เลยใหญ่
เก็บเดิม
เพิ่มตรงรังสีขึ้นมาเยอะขึ้นกว่า
เพิ่มพวก CT เข้าไป
การใช้ contrast อะไรแบบนี้
ใช่
แล้วเปิดเรื่องแรกเรื่อง
contrast
contrast media
เลยประเภทของ contrast ค่าอะไรค่าต่ำค่าอะไรสักอย่างนี่แหละ
ค่าไต
EGFR
ค่า creatinine ออก
แต่ว่าถ้าค่าไตสูงกว่าเท่านี้มันฉีดไม่ได้นะ
ยังไงต่อ
แบบคนกินยาเบาหวานก็ต้องตื้อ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 
มันเราต้องรู้ด้วยเนาะคนไข้เป็นโรคอะไรแล้วเราต้องระวังเรื่องอะไร ก็คือส่วนใหญ่จะเป็น CT แหละ
MRI flu
อัลตราซาวด์ mammo
ก็ประมาณนี้แหละก็ scope คล้ายๆกับ anapath เพียงแต่ลงลึกไปแบบพวก CT mammo อะไรเงี้ยต่อมาเป็นวิชาเทคนิครังสีวินิจฉัยพิเศษ 2 หรือว่า Special 2นั่นเองทุกคน วิชานี้ก็เรียนเกี่ยวกับ CT MRI
มีอาจารย์นอกมาสอนด้วยอาจารย์สอนแบบว่ารู้เรื่องเลยอะ
เรียนหลายที่มากเลยอาจารย์มาจากหลายที่มาก
แล้วก็มีไปดูเครื่อง
MRI
MRI CT อัลตราซาวด์ก็คือแบ่งกลุ่มกันไปดู กลุ่มละครึ่งวันก็วน
อุ้ยแต่ชอบตอน
กันไปแต่ละวัน
ทำอัลตราซาวด์เพราะว่าเขาให้วนกัน
ทำทุกคน
ใช่ให้ทำทุกคนแบบว่าเพื่อนเป็น
เปิด
subject
อันนี้คือมันสนุกที่มันได้ทำเพราะว่า CT กับ MRI อะมันแบบ เราแค่ไปนั่งดูอะเพราะมันเป็นอะไรที่เรายังลงมือทำไม่ได้
ใช่ต้องใช้ความรู้เยอะหน่อย
แต่ก็ดีที่แบบที่เทคเขาแบบสอนเนื้อหาเราให้เราไปดู
แต่ก็ยากยากมาก
แล้วก็เห็นภาพขึ้นนะ
ใช่ใช่
จากที่แบบนั่ง
มีอะไรในหัวเยอะขึ้นอีกนิดหน่อย
แล้วก็ได้เรียนเกี่ยวกับ AI ด้วย แล้วก็ Python
อ๋อใช่แกล้งเขียนโค้ดตามที่อาจารย์ให้มาแล้ว แล้วก็มากดเปิดแค่นั้นแหละ
อาจารย์เขียนไว้หมดแล้วก็ copy paste เท่านั้น
แค่มา active
การบ้านก็ไม่
ที่อัดคลิป
อะไรนะของอาจารย์วิศวะ
ทำผ่านเว็บไซต์ไหม
สวัสดี
ให้แยก แบบแยก
แล้วก็ช่วงสัปดาห์นี้มี vlog ด้วยนะทุกคนทุกคนสามารถไปดูได้ ต่อมาก็เป็นวิชา exposure หรือการสร้างภาพรังสีและเทคนิคการให้ปริมาณรังสีค่ะ
อันนี้เลคเชอร์แค่ intro นิดหน่อย
กับอะไร
แล้วก็
เข้ามาในภาพ
ก็สนุกสนุกดี
ชุดจริงครั้งนี้คือ
ใช่อันนี้คือได้ชุดจริง
เลย
ได้รู้จักการเพิ่งได้รู้จักการ rotate แล้วก็ยังไม่รู้ว่า rotate ทำไม
แต่เราสู้กับ phantom นะ
วาด ROI อะไร
เทคนิคแต่ละแต่ละอย่าง
การเลือก AEC
มีผลยังไง
เป็นทฤษฎีก่อนที่เราจะไปแบบทำจริง
ถ้าเลือก KVP แมทไม่ตรงแบบไม่เหมาะสมจะเป็นยังไง
โปรโตคอลเลือกโปรโตคอลไม่ตรง
AEC ดูการดูค่า DI
โดยอวัยวะอยู่ใกล้ไปไกลไป
ใช่ระยะ
เป็นยังไง
SID
เทคนิคการถ่ายผู้ป่วย trauma อะไรแบบเนี้ย
ก็วิชานี้ก็แบบนำไปต่อยอดในการ
ในการฝึกงานใช่ได้เยอะมากเพราะว่าเขาถามพี่เขาถามเยอะมาก
ต่อมาเป็นวิชากฎหมายและจริยธรรม
เรียนแบบจบๆไปเลยจ้า
จำได้เลยว่าตอนเรียนอยู่เอาผ้าห่มมาแบบนอน
มันเกินไปอ่ะเธอ8 โมงถึง5 โมง
ใช่
มันไม่เกินไปหรอ
แล้ว late ด้วย
late
late ด้วย
แต่อาจารย์สู้ชีวิตมากเลยอาจารย์
อาจารย์พยายามสอนแบบสุดๆ
อาจารย์เราให้ดูเป็นแบบอาจารย์แบบ
มีอายุแล้วแต่ว่าอาจารย์สู้มาก
เก่งกว่าพวกเรา
ไม่ไหว
พยายามร่วมสู้ไปกับอาจารย์แล้ว
แต่ว่า
คือจะสู้ไปอย่างทุลักทุเลซะหน่อยก็คือ
วิญญาณจะออกจากร่างไปแล้ว
แต่อาจารย์
ข้อสอบก็ไม่เบานะแต่ว่า
ข้อเยอะเยอะเหมือนกัน
ข้อสอบเยอะด้วย
แบบว่ามันต้องจำแบบว่า
แบบ
แบบมาตราอะไรแบบเนี้ย
เนื้อหาในมาตราแล้วก็ถามว่าอันนี้คือมาตราอะไร
assignment ก็ยาก
ใช่ ให้มานั่งวิเคราะห์เองว่าแบบ
ให้สถานการณ์
อันนี้เขาผิดกฎหมาย
เรียนเหมือนเรียนนิติเลย
อะไร ผิดกฎหมายมาตราไหนแล้วผิดยังไง แล้วก็สับสนอีกว่าอ้าวตกลงว่าเขาผิดอันนี้หรือเขาผิดอันนี้
มันแบบละเอียด ไม่นิด
อย่าง
พรบประกอบโรคศิลป์อาจารย์ก็จะสอนแบบว่าแบบ
แล้วก็สถาน
มันอัปเดตมาเรื่อยๆประกอบไปประสอบตอนจบ
ต่อมาก็เป็นวิชาการตรวจและรักษาโรคทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์
พอพูดถึงเวชศาสตร์นิวเคลียร์ก็คือ
นิวเมดมาอีกแล้ว
รู้สึกว่าเฟส 3เราโอ้ยกัน
new med นะคะ
ตามเรามาตลอด
new med นี่สอบไม่สอบ final อย่างเดียวไม่พอยังสอบเกิน phase อีก ก็คือแบบจบ phase 3ไปแล้วนะ new med ยังไม่จบต้องตามไปหลอกหลอนกันอีกถึง phase 4เหนื่อยไม่ไหว
phase 3นี้เราโอ้ยกันเยอะมาก คือเรียนมาทั้งหมดอะ4 phase อะ phase 3น่าจะหนักสุดเลยปะขนาดแบบฝึกงานอะยัง
มันเอาวิชาที่เรียนใน phase 1 phase 2ไม่ได้มาเรียน phase 3ทั้งหมด
อืม
position อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเริ่มเข้ามาเรียน
จริงๆมันอยู่ phase 1
phase 3มันโอ้ ตายได้ตาย
อันนี้ก็เรียนเกี่ยวกับว่าการใช้สารเภสัชรังสีในการตรวจโรคต่างๆ พวกระบบประสาทและไทรอยด์ระบบทาง
ใช่ใช่ใช่มี quiz ให้ทำ
ไม่ได้เป็น quiz เก็บคะแนนนะ เป็น quiz ที่แบบใครได้ที่หนึ่งก็จะได้ของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
เราได้ด้วย
เออ
เราได้นะแบบนะ
อาจารย์แพทย์ก็ยังสอนดีเหมือนเดิมแต่แต่ละครั้งมันไม่มากไม่น้อยจนเกินไปกำลังรับไหว
แต่มันมากตอนสอบเพราะว่า
หลายเรื่อง
เพราะว่าต้องทุกอย่างต้องมาสอบทีเดียว
12 บทไหม
15 15บททีเดียว
แต่อันนี้เรียนเป็นออนไลน์นะ เรียนตอน8
มีคลิปมาให้ดูมาก่อนก็ได้ แล้วก็แบบอาจารย์แบบว่าพอรู้คลิปเสร็จอาจารย์ก็จะเข้ามาแล้วก็แบบ
เป็น
มา quiz แบบมาเหมือนให้แบบว่าเราถามคำถามอาจารย์ก็จะตอบแบบอาจารย์ตอบดีมาก
สอนดี แต่ว่าเราอะไรเนาะ
เราเองแหละ ไม่แล้วคือวันที่สอบอะช่วงเดียวกับช่วงที่แบบฝึกงาน week แรกอะเราฝึกงาน week แรกก็คือแบบเหนื่อยมาก คือเหมือนเราไม่ได้ทำงานมาเป็นปีอะเธอแล้วก็มาทำงาน ตั้งแต่8:30จนถึง4:30แล้วคือแบบมันล้ามันล้ามากแล้วคือต้องอ่านหนังสือสอบอีกแล้ว มาสอบวันเสาร์อีกไม่ได้พักไม่ได้อะไรกันเลย
เพื่อนได้อยู่ ER
ใช่ week แรกเราอยู่
เราได้
week แรกเลย
week แรกมันแบบมาฉุกเฉิน
โหมเลย
ฉุกเฉินมาเลยแล้วก็แบบโอ้โห
spoil spoil แต่ก็จบแล้วนะแต่ก็เจ็บเอ้ย
จบแบบเจ็บ
ก็จบแล้วนะคะสำหรับ phase 3
หลังจากจบ phase 3ก็ได้พัก2ได้พักไหมก็ไม่รู้ มันคือมันไม่ถึงกับพักอะคือแบบมันเป็นเหมือนพักเพื่อมาส่งทำงานส่ง
ทำงานส่ง
แล้วก็
อ่านเน็ตเมื่อกี้
แล้วก็ระหว่าง
ด้วย
ใช่แล้วก็มีสอบ
สอบวัดผลภาษาอังกฤษ
ก็รับกาวทุกอย่างอยู่ใน2อาทิตย์นี้ก็คือไม่ได้พักค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิวการเรียนปี 3 เฟส 3 นะคะ ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่ามันก็ค่อนข้างหนัก
หนักเลยแหละ ไม่ได้ค่อนข้าง
EP หน้านะคะก็จะเป็นเฟส 4 นะคะ ซึ่งจะเป็นรีวิวการฝึกงาน แล้วก็มีการไปเข้าไปทำแลบ new med นะคะในคณะนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ก็ติดตามมาด้วยนะคะ